สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับ ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็จะพามาดู ห้า เหตุการณ์ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวูฟแฮมตันได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็เหมือนทุกๆคลิปครับ ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ การกดไลค์คลิปนี้มันจะช่วยให้คนอื่นๆได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ จังหวะแรกเป็นจังหวะที่ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับใช้ speed วิ่งไล่ตามเปโดเนโต้นะครับแล้วคือมันก็เหมือนเปโดเนโต้เนี่ยเขาจะไปที่ฝั่งด้านข้างสนามแล้วลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยก็ตัดฟาวล์นะครับจนทำให้จังหวะเนี้ยลิซันโดมาร์ติเนสโดนใบเหลืองไปตั้งแต่นาทีที่ สิบเจ็ด นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ให้กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะเล่นได้ยากขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพราะว่าลิซันโดมาร์ติเนสนี่เองนะครับที่โดนใบเหลืองไปแล้วก็จังหวะต่อๆมาเนี่ยมันทำให้ลิซันโดเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าลูกจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ ได้ดีเท่าที่ควรนะครับจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังนะครับผมจังหวะต่อมาเป็นจังหวะที่อารอนฟานบิสก้านะครับได้เข้าสกัดบอลมาที่วุฒคุณย่านะครับจังหวะนี้ต้องเรียกว่าฟานบิสก้าเนี่ยเข้าบอลได้เด็ดขาดมากๆเลยนะครับทำให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่เสียประตูนะครับในจังหวะนี้ก็ทำได้เยี่ยมจริงๆสำหรับอารอนฟานบิสก้า ต่อมาเป็นจังหวะที่ราฟาเอลวารานครับพาบอลขึ้นมานะครับก่อนที่วารานเนี่ยจะจ่ายออกมาให้ฟานบิสก้าอยู่ทางด้านข้างฟานบิสก้าจ่ายกลับมาที่วารานแล้วก็วารานกลับไปที่คาซิมิโร่แล้วก็ยกบอลมาให้แอนโทนีนะครับคราวนี้แอนโทนีก็ ใช้จังหวะยกบอลข้ามผู้รักษาประตูแต่มันก็เป็นกองหลังของวูฟแฮมตันมาสกัดไปได้ครับจังหวะนี้น่าเสียดายมาก ต่อมาก็เป็นลูกประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะเป็นประตูชัยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับจ่ายออกขวามาที่แอนโทนีก่อนที่แอนโทนีเนี่ยจะดึงกลับไปให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยกบอลข้ามหัวกองหลังวูฟแฮมตันส่งมาให้วันบิสซาก้ากระโดดบอลไปให้ราฟาเอลวารานโหม่งเข้าไปครับลูกนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นนำวูฟแฮมตันจนได้นะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบหก แล้วก็เป็นประตูชัยนะครับต้องบอกว่าแนวรุกของแมนยูวันนี้ฟอร์มแย่จริงๆนะครับต้องใช้คำว่าแย่เลยนะเพราะว่าไม่สามารถ หาจังหวะจบสกอร์ได้นะครับถึงแม้ว่าจะหาจังหวะที่สร้างสรรค์ เข้าไปทำประตูได้แต่ว่าจังหวะจบสกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีเลยจน ต้องใช้กองหลังและ overload ขึ้นมานะครับถึงจะสามารถทำประตูได้ครับแต่ก็ยังดีครับค่อยๆปรับไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จังหวะสุดท้ายของเกมนี้นะครับเราจะมาพูดถึงจังหวะที่แฟนบอลนะครับวิ่งลงมาในสนามจนทำให้แฟนบอลต่างประเทศเนี่ยเขาล้อคนนี้นะครับคนนี้เป็นมีมนะเขาบอกว่าเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเพราะว่าเขาผมเนี่ยเขาจะฟูคล้ายๆดูข้างหลังเหมือนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับแต่ก็ไม่ใช่โมฮัมเหม็ดซาร่าจริงๆนะครับพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรทำเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะทำให้เกมมาเสียจังหวะแล้วนะครับมันทำให้คนที่วิ่งลงมาเนี่ยส่วนมากเลยส่วนใหญ่หรือว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะโดนแบนห้ามเข้าสนามตลอดชีวิตเลยนะครับเพราะว่า คือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะถ้าเป็นคนที่เจตนาลงมาทำร้ายนักฟุตบอลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ห้า โมเมนต์ของเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้ครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ